<laughs> โอ้บรรยากาศดีบรรยากาศดีนี่สำหรับของต้นเฟิร์นนะครับ อ้าวครับ อันนี้ที่เราเห็นคือเป็นต้น ดอกเข้าพรรษาน้ำใสมากเลยใสแจ๋วเลย โอ้ นี่ครับ น้ำใสมากเลยครับผม โอ้มองนอกจากมันก็มีกล้วยไม้ป่าครับกล้วยไม้ป่าที่ขึ้นบนโขดหิน อ้าวสวยงามมากเลยนะครับนี่นะครับสวยมากมากเลย นี่ครับความสมบูรณ์ทางธรรมชาติจากมันก็มีกล้วยไม้ป่าครับกล้วยไม้ป่าที่ขึ้นบนโขดหิน อ้าวสวยงามมากเลยนะครับนี่นะครับสวยมากมากเลย นี่ครับความสมบูรณ์ทางธรรมเห็นเสียงน้ำครับผม นี่เห็นไหมครับลักษณะของหินน้ำตกครับทุกคนครับ เห็นไหมครับเสียงบรรยากาศดี เห็นน้ำไหลลงมาจากโขดหินพี่น้องทุกคนครับ บรรยากาศเย็นสบายเลยนะครับผม
เรียกว่าหินเทินนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบมานานแล้วนะครับผมนี่เป็นความสวยงามทางธรรมชาติอีกหนึ่งที่ เรียงที่พาทุกท่านมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ
ครับ โอ้บรรยากาศดีบรรยากาศดีนี่สำหรับของต้นเฟิร์นนะครับ อ้าวครับอันนี้ที่เราเห็นคือเป็นต้น ดอกเข้าพรรษา
สวัสดีครับทุกๆท่านครับวันนี้เราจะได้ดูปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนะครับผมด้านธรณีวิทยาที่ด้านหลังของผมก็คือหินเทินนะครับนะ
เราจะพาไปดูบริเวณตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นต้นบกครับต้นจบกหลายคนที่รู้จักนะครับผม นี่เห็นไหมลักษณะพิเศษนะครับ ความมหัศจรรย์ สวยงามมากเลยนะครับ ให้ดูข้างๆครับผมนี่ลักษณะของหินเทิร์นนะครับหินเทิร์นนะครับผม Override Stone นะอะไรครับทุกคนครับ เดี๋ยวเข้าพรรษา นี่ลักษณะเป็นต้นเฟิร์นนะครับเป็นความทรง ถ่ายรูปสวยงามเลยนะครับผม <laughs> นี่นะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเข้าพรรษา นี่ลักษณะเป็นต้นเฟิร์นนะครับเป็นความสม สวยงามครับ เป็นธรรมชาตินะครับคงความสมบูรณ์ทางธรรมชาติเลยนะครับ มองเป็นป่าเขียวหินเทิร์น Override Stone ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติด้านธรณีวิทยานะครับ หินเทิร์นครับหินเทิร์นนะครับสมบูรณ์ทางธรรมชาติ เอ๊ะตัวอะไรเอ๊ะ เสียงน้ำตกเสียงน้ำตกครับ เสียงน้ำตกครับวันนี้บุญเรียงเสียงใสเอาบรรยากาศธรรมชาติทุกคนได้ดูนะครับครับบรรยากาศดีบรรยากาศดีครับเลยเขาเรียกว่าหินเทิร์นเนาะครับผม หากข้างล่างครับเป็นต้น อ่าเห็นไหมครับแต่ข้างล่างนะครับผมเห็นเสียงน้ำครับผม นี่เห็นไหมครับลักษณะของหินมีเสียงน้ำตกมาแล้ว บรรยากาศดีมากเลยนะ เห็นไหมครับโอ้เป็นน้ำตกครับเล็กๆนะครับ เสียงน้ำตกเสียงน้ำตก
เรียกว่าหินเทินนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบมานานแล้วนะครับผมนี่เป็นความสวยงามทางธรรมชาติอีกหนึ่งที่ เรียงที่พาทุกท่านมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ
ก็จะมาดูน้ำนะครับ <laughs> ไปตามสายน้ำครับผมจะเป็นน้ำตกแบบนะครับ ให้ทุกคนได้ดูเอ๊ะได้ยินเสียงน้ำตกมาแล้วครับ จีนะครับบริเวณข้างๆหินเทินแห่งนี้นะครับ นี่ครับอู้ ตรงนี้ก็สวยครับเห็นไหมบริเวณฝนตกมาปั๊บก็จะมีต้นจีนะครับบริเวณข้างๆหินเทินแห่งนี้นะครับ นี่ครับอู้ ตรงนี้ก็สวยครับเห็นไหมบริเวณฝนตกมาปั๊บก็จะมีต้น อ่า ถ่ายรูปสวยงามเลยนะครับผม <laughs> นี่ผมนะครับขอบคุณมากครับหินเทิน น้ำตกครับทุกคนครับ เห็นไหมครับดีเสียงบรรยากาศดี เห็นน้ำไหลลงมาจากโขดหินพี่น้องทุกคนครับ บรรยากาศเย็นสบายเลยนะครับผมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ เอ๊ะตัวอะไรเอ่ย เสียงน้ำตกเสียงน้ำตกครับ เสียงน้ำตกครับวันนี้บุญเรียงเสียงใสเอาบรรยากาศธรรมชาติทุกคนได้ดูนะครับ
สวัสดีครับทุกๆท่านครับวันนี้เราจะได้ดูปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนะครับผมด้านธรณีวิทยาที่ด้านหลังของผมก็คือหินเทินนะครับ
เราจะพาไปดูบริเวณตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นต้นบกครับต้นจะบกหลายคนที่รู้จักนะครับผม นี่เห็นไหมลักษณะพิเศษนะครับ ความมหัศจรรย์ สวยงามครับ เป็นธรรมชาตินะครับคงความสมบูรณ์ทางธรรมชาติเลยนะครับ มองเป็นป่าเขียวมีเสียงน้ำตกมาแล้ว บรรยากาศดีมากเลยนะ เห็นไหมครับโอ้เป็นน้ำตกครับเล็กๆนะครับ เสียงน้ำตกเสียงน้ำตกน้ำใสมากเลยใสแจ๋วเลย โอ้ นี่ครับ น้ำใสมากเลยครับผม โอ้มองธรรมชาติเลยนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นไปพร้อมๆกับบุญเรียงเสียงใสครับ นะฮะเป็นต้นเฟิร์นนี่เองครับเฟิร์นนะครับ โอ้ต้นครับ โอ้บรรยากาศดีบรรยากาศดีนี่สำหรับของต้นเฟิร์นนะครับ อ้าวครับอันนี้ที่เราเห็นคือเป็นต้น ดอกเข้าพรรษาน้ำใสมากเลยใสแจ๋วเลย โอ้ นี่ครับ น้ำใสมากเลยครับผม โอ้มองก็จะมาดูน้ำนะครับ <laughs> ไปตามสายน้ำครับผมจะเป็นน้ำตกไปนะครับ ให้ทุกคนได้ดูเอ๊ะได้ยินเสียงน้ำตกมาแล้วครับ เห็นเสียงน้ำครับผม นี่เห็นไหมครับลักษณะของหินก็จะมาดูน้ำนะครับ <laughs> ไปตามสายน้ำครับผมจะเป็นน้ำตกไปนะครับ ให้ทุกคนได้ดูเอ๊ะได้ยินเสียงน้ำตกมาแล้วครับ ได้ยินเสียงน้ำตกมาแล้ว บรรยากาศดีมากเลยนะ เห็นไหมครับโอ้เป็นน้ำตกครับเล็กๆนะครับ เสียงน้ำตกเสียงน้ำตกก้อนหินเทินเทินก็คือวางอยู่บนก้อนหินเล็กๆอยู่ข้างล่างนะครับเห็นไหมครับ ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ส่วนด้านนี้ครับ เรากลมนะครับขอบคุณมากครับหินเทิน <laughs> โอ้บรรยากาศดีบรรยากาศดีนี่สำหรับของต้นเฟิร์นนะครับ อ้าวครับ อันนี้ที่เราเห็นคือเป็นต้นดอกเข้าพรรษากันเนาะเป็นเรื่องของธรรมชาติหลายคนครับ ก็จะมีก้อนหินใหญ่วางอยู่บนก้อนหินเล็กๆนะครับนะฮะเห็นครับ อุ้ยน้ำใสมากเลยครับทุกคนครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับวันนี้ก็ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ที่บ้านของเรา จังหวัดชัยภูมิของเรานี่แหละครับก็มีความสุข ขอบคุณทุกการรับชมนะครับวันนี้ก็ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ที่บ้านของเรา จังหวัดชัยภูมิของเรานี่แหละครับก็มีความสุขมีเสียงน้ำตกมาแล้ว บรรยากาศดีมากเลยนะ เห็นไหมครับโอ้เป็นน้ำตกครับเล็กๆนะครับ เสียงน้ำตกเสียงน้ำตก
เรียกว่าหินเทินนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบมานานแล้วนะครับผมนี่เป็นความสวยงามทางธรรมชาติอีกหนึ่งที่เรียงได้พาทุกท่านมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ
ที่ผ่านมาเนาะมีฝนตกลงมาครับผม <laughs> เป็นน้ำตกเล็กๆสายเสียง สวยงามมากเลยนะครับ ให้ดูข้างๆครับผมนี่ลักษณะของหินเทิร์นนะครับหินเทิร์นนะครับผม Override Stone นะครับบรรยากาศดีบรรยากาศดีครับแล้วก็เราเรียกว่าหินเทิร์นเนาะครับผม หากข้างล่างครับเป็นต้น อ่าเห็นไหมครับแต่ข้างล่างนะครับผมเราจะพาไปดูบริเวณตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นต้นบกครับต้นจะบกหลายคนที่รู้จักนะครับผม นี่เห็นไหมลักษณะพิเศษนะครับ ความมหัศจรรย์เห็นไหมครับเป็นเรื่องของธรรมชาติปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ ให้ทุกคนได้ดูนะครับผมนะครับ นี่ก็เป็นป้ายบอกว่า
เห็นไหมครับ จะให้ดูบริเวณรอบๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม
บริเวณโดยรอบของหินเทิร์นที่เราเห็นนะครับผม แล้วก็มี จีนะครับบริเวณข้างๆหินเทิร์นแห่งนี้นะครับ นี่ครับอู้ ตรงนี้ก็สวยครับเห็นไหมบริเวณฝนตกมาปั๊บก็จะมีต้น เราจะพาไปดูบริเวณตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นต้นบกครับต้นจะบกหลายคนที่รู้จักนะครับผม นี่เห็นไหมลักษณะพิเศษนะครับ ความมหัศจรรย์
เรียกว่าหินเทินนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบมานานแล้วนะครับผมนี่เป็นความสวยงามทางธรรมชาติอีกหนึ่งที่เรียงได้พาทุกท่านมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ
นะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเข้าพรรษา นี่ลักษณะเป็นต้นเฟิร์นนะครับเป็นความหินเทิร์น Override Stone ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติด้านธรณีวิทยานะครับ หินเทิร์นครับหินเทิร์นนะครับครับบรรยากาศดีบรรยากาศดีครับเลยเขาเรียกว่าหินเทิร์นเนาะครับผม หากข้างล่างครับเป็นต้น อ่าเห็นไหมครับแต่ข้างล่างนะครับผมนะครับขอบคุณมากครับหินเทิร์น น้ำตกครับทุกคนครับ เห็นไหมครับดีเสียงบรรยากาศดี เห็นน้ำไหลลงมาจากโขดหินพี่น้องทุกคนครับ บรรยากาศเย็นสบายเลยนะครับผมเห็นเสียงน้ำครับผม นี่เห็นไหมครับลักษณะของหินจีนะครับบริเวณข้างๆหินเทิร์นแห่งนี้นะครับ นี่ครับอู้ ตรงนี้ก็สวยครับเห็นไหมบริเวณฝนตกมาปั๊บก็จะมีต้น ที่ผ่านมาเนาะมีฝนตกลงมาครับผม <laughs> เป็นน้ำตกเล็กๆสายเล็กเสียง สวยงามมากเลยนะครับ ให้ดูข้างๆครับผมนี่ลักษณะของหินเทิร์นนะครับหินเทิร์นนะครับผม Override Stone นะ ก้อนหินเทิร์นเทิร์นก็คือวางอยู่บนก้อนหินเล็กๆอยู่ข้างล่างนะครับเห็นไหมครับ ให้ทุกคนได้ดูนะครับส่วนด้านนี้ครับ เรา
เห็นไหมครับ จะให้ดูบริเวณรอบๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม
บริเวณโดยรอบของหินเทิร์นที่เราเห็นนะครับผม แล้วก็มี เราจะพาไปดูบริเวณตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นต้นบกครับต้นจะบกหลายคนที่รู้จักนะครับผม นี่เห็นไหมลักษณะพิเศษนะครับ ความมหัศจรรย์
เห็นไหมครับ จะให้ดูบริเวณรอบๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม
บริเวณโดยรอบของหินเทิร์นที่เราเห็นนะครับผม แล้วก็มีครับบรรยากาศดีบรรยากาศดีครับแล้วก็เราเรียกว่าหินเทิร์นเนาะครับผม หาข้างล่างครับ